เชี่ยเปิดโคตรโกงเลยว่ะพี่เอกไอสัตว์แลกเฟสอะเอาจริงวะ
เฮ้ยตัวตลก
โกงสัตว์อะไอ้เหี้ย
เจอกูบ้านฟ้านะ
ชอบชอบเปิดแบบนี้ด้วยไม่โกงพออีกอะ
เฮ้ย กูไม่ได้ขายมุมด้วยไปไปซ้าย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  อยู่บ้านบัจจี้นั่นหรอก เหลือเชื่อไม่ใช่ขายแมงมุมเสียเวลาไปเดินอาหารจ้าจ้า
แล้ว เกมนี้กูไม่ได้จูเกมหน้ากูใส่กดไลค์ไอ้เหี้ยกูดูดิกูเอาให้รำคาญอะเหี้ยกูเจอตี้จีนแม่งใส่กดไลค์กันแลกเฟสอะ ยากจริงพี่ยากจัดเลยสัตว์
มาโทมัส ข้างหลังมึง
กำแพงเมืองจีน ไอ้แค่ดีเหมือนกันนะกำแพงเนี้ยแต่ว่าไม่ดีมันก็ไม่ดีแต่จะว่าดีมันก็ดีนะไอ้สัตว์ ไม่เดินอ้อมยาว โอ้แต่ไม้บึ้มว่ะ
กูโดด
โอ้
ไอ้เหี้ยไรบอลไอ้สัตว์
รับเลยหนึ่งทีหรือเปล่ารับเลยหนึ่งที
มาดิมาดิมาดิ มาดิ
กูอยากย่อมันตอนภาคหนึ่งหนึ่งรับเลยหนึ่งที ไอ้หาพูดนะสัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ย
สวย
แล้วตัวไอ้นี่แม่งแม่งมาขวางทางโอ้ ไปรอส่องไลบอลเลยครับน้อง สวย
ไหลบอดใช่ป่ะกูจะส่องอยู่แล้วไอ้เหี้ยเกือบดีนะย้ำ
นี่ไง
ต้องพับเลยพี่ไอ้เหี้ย
ไม่พับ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 
แผ่นนั้นถ้าพี่ไม่ตันพี่ก็ซวยอะ
อุ้ยโอ้โหนอนไม้นวัดที่เดินนวัดนวัดนวัดกูนอนไม้กูมีลุกนวัดกูมีลุกกูมีลุกปวดไว้ปวดไว้มึงพับมึงพับแล้วปวดไว้มึงพับไปเลยบ้านฟ้า เออเออเออปวดไว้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 
พี่ดูให้ผมนะพี่ต้องบอกว่ามันดักมันกลับ
เออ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 
ถ้ามันกลับพี่ต้องบอก
ไม่เห็นเดินตามเดินตามมึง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 เออ ขวดน่าจะหมดขวดน่าจะหมดขวดน่าจะหมด
ผมไปเจ็บไกลๆผมไปเจ็บไกลๆ
เออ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  กูตันได้กูตันได้กูลุกได้กูลุกได้กูลุกได้เออกูลุกได้กูลุกได้กูลุก
ไม่เจ็บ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 ไปลุกเลยได้เลยนะ
เออเดี๋ยวกูจะตันมัน กูจะตันมัน
พี่จะไปไหนต่ออะ
เออขึ้นบ้านบ้านใต้ดินไงเข้าบ้านใต้ดินไง
มันชงก่อนนะดิประเด็นอะ
เออกูตันเดี๋ยวกูตันก่อนไง
เดี๋ยวผมรอรับถ้าไม่ได้ เฮ้ยทำไมได้เครื่องเดียววะไอ้สัตว์
กูต้องกลับไปล้มเครื่องล้มไม้เดิมว่ะ
วนๆต้องบล็อกแล้วพี่
โอ้โหไอสัตว์ไม่ได้แล้ว
เนี่ยมันมีหนืดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่เนินเนินเนิน
ใช่ป่ะ กระโดดไม่ทันอ่ะ
สวย
น่าจะเดดล็อกป่ะ
กูมีกูมี
มัน
ใช่ใช่เดนล็อกเดนล็อกเครื่องนี้เลย เบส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 กูมีการซ้ำกูมีการซ้ำกูมีโทรศัพท์กูมีแทงหลังกูมีทุกอย่าง เดี๋ยวมิกกี้มาช่วยเดี๋ยวมิกกี้มาช่วยเดี๋ยวมิกกี้มาช่วย
รอช่วยเลยครับ ใช่ใช่ดิ้นดิ้นนุกรอช่วยเลยครับผม
กำลังเดินขึ้นไปกำลังเดินขึ้นไป ช่วยเลยจ้า ไอ้แล้วแล้วคือสภาพเจอคนเจอคนแบบนี้ทุกคนเนี่ย เจอคนที่ใส่กันซ้ำมาโอ้โห
แล้วพอจะตายแม่งมีกดไลค์มีฟอร์มมีที่อะไรเต็มอ่ะคิดสภาพเดี๋ยวจะเล่นยังไงอะ
กูโดด อะไรจ้า
เวลากูซ้ำแล้วมันไม่มีเสียงร้องกูโคตรเซ็งอ่ะจะพูดจริงเลย
อะไรจ้า
ไอ้เหี้ยไม่มีโทรศัพท์อ่ะ
อียา
เฮ้ยสวิตช์เหรอวะมันนานจังวะ กูนึกว่าอีกากูก็ยืนลอย เด็ดล็อกสวิตช์
โอ้โหยังเดินไวยังวะ กูมีแทงกูมีแทง อียา กูมีไม้กูมีไม้หายตันยังว้าว กูหนักหนักหนัก
ชอบไอ้สัตว์
หนักหนักหนักแล้วหนักเฮ้ยเจ๊ยาก
แกล้งผีไอ้เหี้ยชอบ เดี๋ยวก็โดนลงกลุ่มอีกไอ้เหี้ย
ไอ้โดนการซ้ำกูเข้าไปเป็นเรื่องในงานนี้ โดนการซ้ำกูเข้าไปเป็นเรื่องดิ โอ้กูล่มกูล่ม กูมีโทรศัพท์กูมีมือถือกูมีมือกูโทรศัพท์อีกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวโทมัสมาเดี๋ยวเดี๋ยวโทมัสมานี่ไอ้โทมัสมาแลกแลกเฟส
มาแต่เก้าเก้าให้ เอาไวเลยดีกว่า
เอาไว้เลยเอาไว้เลยแลกเฟสแลกเฟสแลก ไอ้
เดี๋ยวเฟสหน้าถ้าถ้ามันซ้ำอีกกูฟอยอีก
เออ เออเออแลกเฟสแลกเฟสแลกเฟสไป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  อื
มันรู้เว้ยว่าซัดฟอลโล่
ม
ไม่แต่ยังไม่ตายน้องแม่
อืม ยังไม่ตายน้องโอ้ น้องคิดว่าพี่ตายหรอยังไม่ตายน้อง ฉีกยาวน้องฉีกยาว ฉีกยาวน้อง กูโดดน้อง อุ้ยโอ้โห ยังไม่ตายน้องยังไม่ตายน้อง เลย
แต่กูช่วยไวแล้วกูฟอเลยเอ้ยมึงจุ่มดิมึงจุ่มเดี๋ยวกูช่วยไวแล้วกูฟอเลยแล้ว เย้ตายแล้วหนึ่งไมโครคิกเฮ้ย
เฮ้ยยังไม่ตายนะเพื่อนยังไม่ตายนะเพื่อนเฮ้ยใครวิ่งมาหน้าโรงเรียนระวัง
ฟอพี่ฟอฟอฟอ
ฟอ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  มาดิไอ้สัตว์ มาดิมึงโดนกูกันซ้ำกันหน่อยน้อง
มันจะเอาให้ได้อ่ะ
โดนกินเลิกกันซ้ำกันหน่อยน้อง
มันจะเอาให้ได้อ่ะ
กินเลิกกันซ้ำกันหน่อยน้อง
เฮ้ยเอากู ฝ่ายมีกลวยสำรวจมีนาย โอ้โหมันตีกูโดนได้ไงวะน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอพี ติดเลยติดเลยนะ ไอ้คนจีน
ติดเลยติดเลยแล้วเดี๋ยวมิกกี้มาช่วย
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูเอากดไลค์ด้วยตาหน้า
แล้วเปิดบ้านฟ้าให้เปิดเปิดบ้านฟ้าให้
เอาสวยเอ้ยบล็อกได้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 บล็อกดิบล็อกดิ พี่มิงมาพี่มิงพี่มิงพี่มิง
เปิดตรงบ้านฟ้าเปิดตรงบ้านฟ้าให้เปิดตรงบ้านฟ้าให้
บล็อกนอนบล็อกนอนเว้ยบล็อกเออสู
ให้มิกกี้วิ่งบล็อกมามิกกี้มีมีดิ้นอีกให้มิกกี้วิ่งบล็อกมาตรงบ้านฟ้าลงมาเลยล่างกลางเลยประตูเปิดให้อยู่
เอาพี่ตังเอาพี่ตังโอ้ยหวยฮาวไอ้เหี้ย แม่งโดนหนักจัดอะ บล็อกนอนได้เว้ยเดี๋ยวพี่เอกรับได้อีก พี่เอกต้องไปแอบถ้าจะบล็อกนอนอะ ให้พี่เอกไปแอบไป
ไม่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 ไปเลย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  ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ เมื่อกี้เข้ามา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  เมื่อกี้จิ้มเข็มมาแล้วเมื่อกี้จิ้มเข็มมาแล้ว
พี่มิง พี่มิงฮิวผมหน่อยพี่ชายพี่ชายเลิฟ
อ่ะมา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  ไอ้ธรรมัสพี่เปิดประตูนู้นธรรมัสพี่เปิดประตูตรงบูนอะสายกลางอะเมื่อกี้วิ่งไปเทรดเลย
ไม่ผมว่าพี่มิงไปเปิดดีกว่าเว้ย
ไม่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 เมื่อกี้เมื่อกี้ต้องวิ่งไปเทรดเลย เห็นปะ เมื่อกี้จะโดนแล้ว
กูช่วยได้
วิ่งแล้วเทรดเลยนะวิ่งเทรดเลยนะวิ่งเทรดนะโดนแล้ววิ่งเทรดเลย โอเคโอเค
มันจะปาหลังอะดิ
ไม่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 ถึงไม่ถึง สวย
ถ้าปาหลังเป็นเรื่องนะกูบอกให้
ไปก่อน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 ไอ้ตังวิ่งออกไปเลยตังวิ่งออกไปเลยตังวิ่งออกไปเลย
ไหลเว้ยโดนดึงหลังนะ
กระโดดเลยกระโดดเลยเออ
สวยไปเลยไปเลย เฮ้ยกูสวยพี่เอกกูสวยพี่ กูกูสวยจริงไอ้เหี้ยเอ้ย
เมื่อกี้คานมาหาพี่เลย
กูสวยกูสวยพี่ตังกูสวยพี่
ทำไมไม่ไม่ไม่ทำไมไม่ทำไมไม่ไม่อุ้มมิงกี้วะ
พี่ตังเหี้ยเอา โอ้กู มันรู้ดิไปเทรด
ถ้ามานี่เดี๋ยวกูบล็อกถ้ามาเนี่ยบล็อกถ้าถ้ามาเนี่ยถ้ามาเนี่ยบล็อกหลุด
พี่ตังให้มันอุ้มไปเลยพี่ตังให้มันอุ้มไปเลย ไอ้หลุดหลุดหลุดจริงหลุดหลุดหลุดจริงหลุด
บล็อกหลุดป่ะบล็อกคนเดียวหลุดป่ะ
คนเดียวหลุดคนเดียวหลุดคนเดียวหลุด
เมื่อกี้บล็อกเมื่อกี้บล็อกเมื่อกี้บล็อก เมื่อกี้บล็อกเลยเออไปไปเลยออกเลยออกเลยเมื่อกี้วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งบอยโทมัสไว้วิ่งบอยโทมัสไว้
เอาสวย
เออเออวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งบล็อกวิ่งบล็อกวิ่งบอยโทมัสไว้
พี่ตังออกเลยพี่ตัง
คานไปเลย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  ถ้าต่อใกล้เดี๋ยวบล็อก โอเค
เฮ้ยพี่เอกหิวได้นะ
มึงไปรอฝั่งประตูโทมัสมึงรอฝั่งประตู
พี่เอกหิวได้นะเว้ยแอบอ่ะ
มึงไม่
พี่พี่มิงใจเย็นนะใจเย็นนะ เฮ้ยเฮียออกมาหาเหรอ ไอ้ยดิ้นได้ดิ้นได้มันยังไม่ ดิ้นได้นะ
ดีเลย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 
ต้องไปอุดหลัง killer ให้คนไม่งั้นจะบล็อก
หน้าต่างโดดหน้าต่างก็ได้โดดหน้าต่างก็ได้ เออ บล็อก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 อยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่ บล็อกอยู่บล็อกอยู่ <laughs> โดน perk กูเข้าไปโอ้โห ไอ้เหี้ยซ้ำพังซ้ำพังก็โดนผมพังแค่นั้นโดนการซ้ำไปอยู่โดนการซ้ำโดนทั้งโทรศัพท์โดนทั้งแทงหลังโดนทั้งตายยากโดนทั้งแลกเฟกของไอ้โทมัสคือไม่ตายอ่ะไอ้
แลกเลือดอีก
ฟออีกโอ้ไม่ตายไม่ตายเกมนี้ไม่ตายยังไงก็ไม่ตายนี่แหละการซ้ำเขาเรียกว่าการซ้ำ perk ที่ดีที่สุดในการจู๊
อ๋อพี่กะเล่นแบบโซโล่เลยเหรอใส่เลย